ในเทศกาลสงกรานต์ สงกรานต์ 2567 และวันผู้สูงอายุแห่งชาติ 2567 ผู้สูงอายุนั่งรถไฟฟ้า MRT ฟรี 4 สาย ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป นั่งรถไฟฟ้า MRT ฟรี 4 สาย โดยแสดงบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อขอรับคูปองโดยสารรถไฟฟ้า 1 คนต่อ 1 คูปอง 1 ใบเท่านั้น ได้ที่ห้องออกบัตรโดยสารประจำสถานีรถไฟฟ้าทุกสถานี ในระหว่างวันที่ 13-15 เมษายน 2567 ตลอดระยะเวลาให้บริการ ผู้สูงอายุนั่งรถไฟฟ้า MRT ฟรี 4 สายได้แก่ 1. รถไฟฟ้ามหานคร สายฉลองรัชธรรม MRT สายสีม่วง 2. รถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคล MRT สายสีน้ำเงิน 3. รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าว-สำโรง MRT สายสีเหลือง 4. รถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู ช่วงแคราย-มีนบุรี MRT สายสีชมพู ที่มีแนวเส้นทางผ่านไปยังสถานที่ต่างๆ ที่มีการจัดกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์ 2567 ผู้สูงอายุทุกท่านที่สนใจนั่งรถไฟฟ้า MRT ฟรี 4 สาย แสดงบัตรประจำตัวประชาชน ติดต่อขอรับคูปองได้ที่ ห้องออกบัตรโดยสารประจำสถานีรถไฟฟ้า MRT 4 แห่งได้ ในระหว่างวันที่ 13-15 เมษายน 2567 ตลอดระยะเวลาให้บริการ ถ้าท่านชอบกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณครับ